สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับติงทัชกรครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูงานในอู่กันนะครับผมก็วันนี้บอกเลยว่ารถแน่นเต็มขนาดตั้งแต่เช้ากันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป อ่าช่างฟุกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ยคันนี้
อ๋อ ตอนนี้ผมกำลังจะเติมน้ำมันเกียร์ครับ
อืมกำลังจะเติมมันคันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย
มีถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์
นี่ทำ
ถ่ายน้ำยาหล่อเย็น
อืม
แล้วก็ไล่น้ำมันเบรก แล้วก็เป่ากรองอากาศแอร์
อืม อืมคันนี้เป็นหลักๆเป็นเรื่องของตัวของเหลวตามระยะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คันนี้ระยะเป็นเซตสี่หมื่นนะครับพี่ใช่ไหมหรือว่าแปดหมื่นเลย
สี่หมื่นครับ
อืมเป็นตามเซตระยะสี่หมื่นครับผมคันนี้ก็จัดของเหลวนะครับผมกับคันนี้นะครับนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อคันต่อไปครับ อ่าคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ คันนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องคอมแอร์ครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนี่ครับ ก็คันนี้เนี่ยตัวแอร์ระบบแอร์มีปัญหานะครับก็อันนี้เป็นสาย น้ำยาแอร์นะครับก็จะไว้ใช้ในการวัดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วฮะนู่นฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอมแอร์กันนะครับอยู่ตรงนู้น นี่โอเคก็ตอนนี้อะไหล่ถอดมาเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตัวคันนี้เนี่ยรอของแล้วก็เดี๋ยวของมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับก็อันนี้มีปัญหาเรื่องแอร์ครับแอร์ไม่เย็นนะครับโอเคเดี๋ยวดูต่อไปกันครับ โอเคสวัสดีครับพี่อู๊ดคันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่น้องลีคันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย
มีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกครับผม
อืมคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเบรกเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
อ่าตอนนี้กำลังเช็คเบรกครับ
กำลังเช็คเบรกเซ็ตเบรกเหรออุ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ทำไมเป็นเป็นจุดๆแบบนี้
นี่ผ้าเบรกเริ่มบางครับ
อืมผ้าเบรกเริ่มบางเนาะ นี่ครับผ้าเบรกเริ่มบางแล้วนะครับ แล้วก็ตัวจานเบรกเนี่ยมีเป็นรอยอย่างนี้ด้วย นี่ครับ ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราแก้ไขตรงส่วนนี้ให้นะครับ อ่าประมาณนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับวันนี้ไป สวัสดีครับพี่เบิร์ต
ครับพี่
เป็นไงบ้างครับพี่คันนี้เป็นอะไรเอ่ย
วันนี้เอามาแก้เรื่องโครงพัดลมครับพี่
ผมพัดลมเป็นอะไรครับ
ต้องเช็คดูขาครับว่าเข้าล็อกไหมหรือว่าล็อกขาหักหรือเปล่า
อ
โครงพัดลมืมันสั่นครับผม
ม อ๋อมันเขย่าได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมโอเคก็อันนี้เป็นงานที่ตรวจสอบดูเนาะ
ครับผม
โอเค อ่ะคันนี้ เอ็น ซี พี เก้าสิบสามนะครับ New Vios นะถ้าเกิดใครมีอาการผมมันล่มมันสายก็ดูกันนะให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ พี่หมีเป็นไงบ้างครับคันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ลูกค้ามาเช็คเรื่องพวงมาลัยดังครับ
พวงมาลัยดัง
แต่วันนี้อาการไม่ออกน่าจะโดนน้ำโดนความชื้นนะครับ
อืม เออ
หล่อลื่นจระบีตรงยางกันฝุ่นยอยดูก่อน
อืมเห็นเขาบอกว่าคันนี้อาการมันเป็นมั่งไม่เป็นมั่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
อืมอาการมันเป็นยังไงพี่
อาการเวลาเลี้ยวลูกค้าบอกมันมันจะดังนะครับ ดังอืดอาดอืดอาดนะครับ แต่มาลองกับช่างวันนี้อาการไม่มี นะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็เช็คแล้วปกตินะครับ เดี๋ยวลองป้ายจระบีให้ลูกค้าลองใช้งานดูนะครับ
โอเคก็ใครมีอาการเรื่องพวงมาลัยก็ลองมาดูนะครับช่วงนี้หน้าฝนโดนน้ำกันก็อาจจะมีส่งมีเสียงได้ใครไม่สบายใจก็เอาเขามาให้ดูให้เช็คกันได้นะครับบอกเลยครับว่าเช็คฟรีนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ขอบคุณนะครับ
พี่เชิญนี้นะครับ วันนี้นะครับ
คันนี้เขากำลังพาดูอยู่กำลังพาดูจุดที่มีปัญหาอยู่มานี่เลย เมื่อกี้เห็นว่ากันกระแทกมันแตกด้วย เฮ้ยกันกระแทกหายหมดแล้ว นี่เหลืออยู่แค่นี้ ครับ เห็นไหมกันกระแทกแตกหมดเลย อ่าก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องงานช่วงล่างนะครับ ก็คันนี้เราไม่รบกวนดีกว่าลูกค้าเขาอยู่ที่รถให้เขาดูกับช่างกันไปก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันครับ สวัสดีครับช่างตัวคันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ถอดสายพานครับ
ต่อสายพานคันนี้เป็นอะไรเอ่ย
สายพานดังครับ
สายพานมันดังเนาะอืมสายพานเป็นไงบ้างเอ่ยเดี๋ยวมีไฟไหมขอให้พี่พี่เขาดูหน่อยแล้ว
กำลังถอดขึ้นมา
มีไฟไหม เดี๋ยวถอดมาเลยก็ได้ คันนี้เนี่ยเป็นรถ Toyota Revo นะครับรถเพิ่งจะวิ่งได้ หกหมื่น กิโลเองแต่ว่ามีปัญหาเรื่องสายพานมันดังนะครับก็ พอตรวจสอบออกมาเนี่ยตัวสายพานนะครับผิวมันไหม้นะครับแล้วก็เลยเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจริงๆมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือกรองน้ำมันเครื่องมันรั่วที่ด้านล่างนะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเขาเพิ่งทำมาก็เลยเดี๋ยวเป่ารางแล้วก็ไขแล้วก็ให้ลูกค้าไปลองใช้งานดูก่อนครับประมาณนี้ อ่าไหนขอดูสายพานหน้าสายพานมานิดนึง อืม โอเคก็ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้แตกลายนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเสียงดังนะครับอันนี้เราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคอ่ะคือไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากครับผมตัวไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ สวัสดีครับปาโนสวัสดีครับพี่เชษฐ์คันนี้รถเป็นไรครับพี่
เออวันนี้ลูกค้ามาทำเบรกหลังครับผมกับของเหลว
ไหน อืมพระเบรกหมดเหรอครับไหนพาขอพี่ขอดูนิดนึงได้ไหม อืมเบรกมันไม่เท่ากัน
ใช่ครับลูกค้ามาเบรกกินไม่เท่ากันครับ
อืมเพราะเบรกมันกินไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดไปหรือเปล่าใช่ไหมเอ่ย
เดี๋ยว
ขัดใช่ไหม
จะเสนอเขาเปลี่ยนดีกว่า
โอเค โอเคได้ครับก็อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเบรกกับเจียจานถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับผมก็ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากสงสัยอยากสอบถามหรือว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมพิเศษคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกเป็นส่วนๆให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ